สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อี พี ที่ห้าสามเจ็ดนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆนะครับ มานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินดำนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เพิ่งแกะออกจากกรอบนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ พระขุนแผนเคลือบแชลกนะครับ เคลือบแชลกเก่าๆเลยนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ สมเด็จเก่านะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีเม็ดไข่ปลานะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อโลหะนะครับ มีเม็ดไข่ปลานะครับ ด้านหลังมีรอยจานยันนะครับ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ พระปิดตานั่งฐานบัวนะครับ ขอบข้างเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อผงนะครับพี่ หลังใบโพนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ หลังยันนะครับ วัดช้างเผือกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ เหรียญพระครูรอดนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ หลังยันนะครับ เก่าๆสวยๆคมๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ รูปหล่อโบราณเก่านะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับ ตรงติ่งหูมีเม็ดไข่ปลานะครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับพี่ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ มีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานมีรอยตะไบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับ มวลสารทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อนวลนวลเนื้อมันๆเลยนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ขึ้นสนิมเขียวนะครับ มีคราบสีดำนะครับ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ลงรักนะครับพี่ สวยๆเลยนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับ เนื้อว่านเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับพี่ เนื้อฉ่ำๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ เหรียญระฆังหลังค้อนนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ด้านหลังมีรอยจานยันนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ขอบข้างมีรอยกระเทาะนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ รูปหล่อพระปิดตานะครับ พระปิดตาพังพระการนะครับ หลังยันนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับ หลังยันนะครับพี่ วัดบ้านด่านนะครับ อำเภอจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สวยคมนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เต่าหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เก่าสวยนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระปางลีลาเนื้อโลหะนะครับ ปางลีลาเก่านะครับพี่ เลี่ยมจับขอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ตรงสังคติเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ตอกโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ก้นวงเดือนนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เสือหล่อโบราณเก่านะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ด้านหลังเขียนคำว่าเฮงนะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับ ตอกโค้ดนะครับ ใต้ฐานตอกโค้ดนะครับ เก่าๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ